สวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราเช้าๆนะครับ ก็มาคุยกับเจ้าตัวนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับก็น่าจะ สาย เรื่องความถี่ย่านความถี่เรื่องไมค์ วิทยุรับส่งอะไรต่างๆก็น่าจะ หามา ติดบ้านไว้นะครับ ราคาไม่แพงครับพันกว่าบาทนะครับ พันกลางๆ Nano VNA นะครับ วันนี้ผมจะมาตรวจสอบเสาตัวนี้ครับ เสาตัวนี้เป็นเสาของ เป็นเสาที่ผมสั่งมานะครับ เสาตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> เป็นเสาของ ไมค์ไมค์ประเภท อะไรนะ เอส แอล เอ็กซ์ ของชัวนะครับ เป็นไมค์ชัวนะครับ เสาตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เสาตัวนี้ก็คือเสา quarter wave นะครับ quarter wave เศษหนึ่งส่วนสี่ lambda นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ lambda สเปคก็ให้มาก็คืออยู่ในย่านความถี่หกร้อยถึง เก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ เอ็ม เอช แซด นะครับ ฉะนั้น ไอเสาตัวนี้ถ้าความถี่ดีที่สุดมันก็จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับหกร้อยถึงเก้าร้อยก็คือความต่างกันก็อยู่ที่ สามร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับความต่างกันสามร้อยครึ่งหนึ่งของสามร้อยเมกะเฮิรตซ์ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ความถี่กลางนะครับที่จะดีที่สุดนั่นก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับความถี่ที่เหมาะสมสำหรับเสาตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาใช้เครื่องเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ <coughs> เจ้าเนี่ย Nano VNA นะครับ เจ้า Nano VNA เนี่ยมา มาวัดดู นะครับว่า เสาเขาจะ เหมาะใช้กับย่านความถี่เท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมนะครับก็คือเจ้าตัว Nano VNA นะครับแล้วก็เสาที่จะจะ test นะครับ แล้วก็ dummy load ตัวนี้ dummy load ที่ห้าสิบโอห์มนะครับ เป็นการใช้ในการ cabinet เปรียบเทียบนะครับ cabinet เปรียบเทียบก่อนที่จะวัดนะครับ เริ่มไปเลยนะครับ เปิดเจ้า Nano VNA ขึ้นมาก็ ต่อไปเรา ปิดหน้า tag กันก่อนนะครับเข้าไปที่ tag กันก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ คลิกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Display นะครับ ไปที่ tag เดี๋ยวผมปลด tag ก่อนนะครับปลด tag ทั้งหมดเลยนะครับก่อนแล้วค่อยเข้าไป แต่ตอนนี้ tag เรามันจะ มันจะวัดแต่ละค่าครับค่า phase ค่า delay ต่างๆนะครับค่าความต้านทาน ไปที่เดี๋ยวผมเปิด tag นะครับ เอส หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอส หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยว เอส หนึ่งหนึ่ง ก็น่าจะเป็นแท็กขึ้นมาแล้วครับ ไปที่แท็กศูนย์ เอส หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ผมไปเปิด ไปที่ SWR ในการวัดค่า standing wave นะครับสะท้อนกลับ ก็ไปที่ format เอส หนึ่งหนึ่ง ครับปึ๊บไปเลือกที่ SWR ปึ๊บ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัด วัดเจ้า SWR standing wave นะครับค่าสะท้อนกลับของคลื่นนะครับของเสา นะครับ ผม cabinet ด้วยความไอ้ตัวนี้นะครับถ้าผมเข้าไปนะครับนี่เส้นที่เราเห็นนั่นก็คือ เส้นที่จะแสดงค่าของการ สะท้อนกลับนะครับ ค่าสะท้อนกลับที่ดีที่สุดก็อยู่ที่ที่หนึ่งนะครับเราจะเห็นนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าตอนหนึ่งอันนี้คือค่าสะท้อนกลับที่แสดงตัวนี้นะครับมันคือหนึ่งตอนนี้คือค่ามาตรฐานละใกล้หนึ่งนะครับ ผมมาออกตอนนี้เราจะวัดเสานะครับจะวัดเสาละ ตอนนี้ตัวนี้เสาเสาเรานะครับ จากสเปคเขาบอกว่าเสาเราเนี่ย ตอบสนองย่านความถี่ที่ดีอยู่ที่เขาเขาทำมาที่หกร้อยถึงเก้าร้อยนะครับเราก็ต้องไปตั้งค่า stimulus นะครับ stimulus นิดนึงนั่นก็คือค่าย่านความถี่เริ่มต้นและความถี่สุดท้ายนะครับเข้าไปนะครับผมจะตั้งที่หกร้อยถึงเก้า หกร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ ไปที่ stimulus ก็คือเดี๋ยวนะครับดูก่อนนะครับ black ปุ๊บ นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย stimulus ปึ๊บ ค่าเปรียบเทียบค่าสอง cross อันนี้ค่าสอง cross นะฮะ แล้วเราไปที่ start start ที่หกร้อยเมกะเฮิรตซ์ครับให้มันวัดที่หกร้อยปล่อยย่านความถี่ออกมา ที่เราจะวัดนะครับวัดเสา ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ stop ที่เก้าร้อยนะครับเห็นไหมครับ เก้า ศูนย์ ศูนย์อันนี้เก้าร้อยนะครับไปที่เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พร้อมที่จะวัดแล้วนะครับ SWR ค่าสะท้อนกลับที่ดีนะครับก็คือจะต้องใกล้ที่ ใกล้หนึ่งนะครับ ผมก็เคยถามผู้รู้ผู้รู้เขาก็บอกว่าค่าสักสองก็ใช้ได้นะครับสองก็ใช้นี่เราจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวให้มันนิดนึงนะครับ กำลังกำลัง แตะ เสานิดนึง กราฟจะแสดงนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือค่า standing wave ด้านหน้านี้นะครับตัวนี้เราจะได้ไล่นะครับไล่ไล่ดูว่าที่ความถี่เท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็คือความถี่ที่จะแสดงนะครับ ผมไล่ลงมานะครับ ผมให้ค่าเสาจะน่าใช้อยู่ที่สองนะครับไม่เกินสอง เราไล่ลงมา ไล่ลงมา นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับที่ความถี่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้านะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์ถึง นะครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ค่านะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผมให้ ที่ควรใช้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเราไล่ลงไปนะครับว่า ไปที่เก้าร้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ถ้าดีที่สุด ค่าความถี่ดีที่สุดที่จะใช้ของเสา หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ด นะครับเดี๋ยวนิดนึง ค่าต่ำสุด หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก จะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้ หนึ่งจุดหก ถ้า เก้าร้อย เก้าร้อย จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เก้าร้อย หนึ่งจุดเจ็ด ก็สรุปว่าเสาตัวนี้นะครับ น่าจะใช้ที่ย่านความถี่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ เดี๋ยวนะครับ ค่าก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็น่าเนี่ยฮะเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าฮะเป๊ะเลยฮะเจ็ดร้อยห้าสิบเก้านะครับไม่เกินสอง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์ถึงเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ถึงเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์ ค่าที่ดีที่สุดนะครับของเสา ที่ดีที่สุดเหมาะ ให้ค่า standing wave ต่ำสุด นะครับ หนึ่งจุดหกสาม อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบหก แปดร้อย แปดร้อย อยู่ในย่านแปดร้อยแล้วกันนะครับแปดร้อยกว่าแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบเนี่ยช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเจ้า Nano VNA กับการใช้วัด SWR นะครับ เดี๋ยวผมศึกษาต่อนะครับศึกษาต่อเกี่ยวกับเรื่องการวัดเฟสแล้วก็ วัดเฟส วัด ความต้านทานของเสาของสายแล้วก็วัดเจ้า delay อะไรต่างๆเดี๋ยวมาคุยฟังครับ ก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้วัตถุประสงค์จริงๆที่ซื้อตัวนี้มาก็อยากจะทำตัวนี้นะครับ อาจจะใช้ในการ match เสาในภาคส่งของไมค์เรานะครับเอาเสาออกมา match ในกรณีซึ่งไมค์มันมีปัญหานะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ
Feel it to be true.